พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งชาวเบลเยียมในโอกาสวันชาติของราชอาณาจักรเบลเยียมซึ่งตรงกับวันที่ 21 กรกฎาคม 2565 สมเด็จพระราชาธิบดีฟิลิปแห่งชาวเบลเยียมกรุงบรัสเซลส์ในโอกาสวันชาติของราชอาณาจักรเบลเยียมหม่อมฉันมีความยินดีอย่างยิ่งที่จะขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อฝ่าพระบาทและพระราชวงศ์ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์และทรงพระเกษมสำราญทั้งเพื่อความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวเบลเยียมหม่อมฉันเชื่อมั่นว่าด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจและความมุ่งมั่นตั้งใจร่วมกันประเทศของเราทั้งสองจะร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเพื่อกระชับความสัมพันธ์ฉันมิตรที่มีมายาวนานให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นรวมทั้งแสวงหาโอกาสที่จะพัฒนาความร่วมมือให้เจริญงอกงามอันก่อเกิดประโยชน์สู่แก่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงติดตามการดำเนินงานส่งเสริมการศึกษาแก่เยาวชนที่จังหวัดอำนาจเจริญและศรีสะเกษ เวลา 10:44 น.วันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามการดำเนินโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริณโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านห้วยค้องอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญซึ่งเปิดสอนชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ 6ปัจจุบันมีนักเรียน 128 คน เน้นให้ความรู้แบบบูรณาการในกลุ่มสาระวิชาของทุกชั้นเรียนจัดสอนเสริมหลังเลิกเรียนโครงการบุตรบุญธรรมให้ครูทำหน้าที่เป็นพ่อแม่ดูแลด้านการเรียนเพื่อแก้ปัญหาบกพร่องการอ่านและเขียนและมีโรงเรียนอนุกูลนารีจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมดำเนินโครงการโรงเรียนพี่โรงเรียนน้องจัดกิจกรรมสอนเสริมเพิ่มความรู้และเพิ่มการเรียนรู้อาทิกิจกรรมพี่ชวนน้องรักการอ่านและ English for Fun ส่งผลให้ปีการศึกษา 2564 ผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาเพิ่มขึ้นทุกรายวิชา ด้านการฝึกอาชีพวิทยาลัยเทคนิคหัวตะพานสอนวิชาชีพที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตอาทิการทำมุ้งลวดอลูมิเนียมการติดตั้งไฟฟ้าภายในอาคารเบื้องต้นการทำชาใบหม่อนรวมทั้งให้เรียนรู้และฝึกปฏิบัติจริงในกิจกรรมการเกษตรประมงและปศุสัตว์เพื่อนำผลผลิตไปประกอบอาหารกลางวันส่วนเมล็ดพันธุ์ผักและกล้าไม้ผลขยายสู่ชุมชนบางครอบครัวเก็บผลผลิตจำหน่ายสร้างรายได้มีการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเพื่ออนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นและบูรณาการร่วมในทุกกลุ่มสาระของทุกชั้นเรียน โอกาสนี้ทอดพระเนตรศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านห้วยค้องซึ่งรับเด็กจากบ้านห้วยค้องบ้านนาห้วยทรายและบ้านทองศิลามีเด็กอยู่ในความดูแล 71 คนโดยโรงเรียนตชด.บ้านห้วยค้องจัดกิจกรรมให้เด็กโตมาช่วยดูแลพาน้องทำกิจกรรมอาทิเก็บขยะและทำกิจกรรมทุกวันสำคัญ จากนั้นทอดพระเนตรการดำเนินงานของกลุ่มเศรษฐกิจพอเพียงตามพระราชดำริจังหวัดอำนาจเจริญที่เริ่มขึ้นเมื่อปี 2556 มี 5 กลุ่มได้แก่ชุมชนบ้านนาผางชุมชนบ้านสร้างถ่อนอกชุมชนบ้านหนองแห่ชุมชนบ้านโนนธาตุและชุมชนบ้านเปือยได้รับเงินกองทุนพระราชทานจัดตั้งกลุ่มและได้รับการส่งเสริมอาชีพสามารถผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่มีเอกลักษณ์บางกลุ่มมีเงินทุนหมุนเวียนถึง 280,000 บาท เวลา 15:32 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนวัดประชานิมิตรโสภิตธรรมพานอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษซึ่งเป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาที่ทรงรับไว้ในโครงการตามพระราชดำริตามแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารเมื่อปี 2557 ในการนี้ทรงติดตามการดำเนินโครงการตามพระราชดำริของกลุ่มโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาจังหวัดศรีสะเกษ 9 โรงเรียนใน 8 อำเภอซึ่งได้ดำเนินงานตามแผนพัฒนาทั้ง 8 เป้าหมายหลักโดยเฉพาะการให้โอกาสทางการศึกษาแก่เด็กและเยาวชนได้เข้าศึกษาในโรงเรียนพระปริยัติธรรมน้อมนำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจได้รับการพัฒนาศักยภาพอย่างสมดุลเพื่อให้เป็นผู้ใหญ่ที่ดีของสังคมพร้อมกันนี้ทรงฟังการกราบบังคมทูลรายงานโครงการส่งเสริมการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์และภาษาไทยของกลุ่มโรงเรียนพระปริยัติธรรมมีคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษจัดกิจกรรมพัฒนาครูและส่งเสริมการเรียนรู้มูลนิธิฮารนามสิงห์ฮารบันกอสัจเทพสนับสนุนงบประมาณจัดสร้างโรงครัวหรือหอฉันโรงเรียนกันทรลักษณ์ธรรมวิทย์รวมทั้งออกแบบและควบคุมการก่อสร้างโรงครัวหรือหอฉันโรงเรียนโพสีวิทยาและกรมชลประทานดำเนินการแก้ไขปัญหาด้านแหล่งน้ำ อาทิก่อสร้างหอถังสูงและติดตั้งเครื่องกรองน้ำ RO พร้อมเครื่องทำความเย็นที่โรงเรียนวัดประชานิมิตรโสภิตธรรมพานและจะร่วมกับสำนักงานกปร.จังหวัดศรีสะเกษและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องปรับปรุงคุณภาพน้ำของกลุ่มโรงเรียนพระปริยัติธรรม โรงเรียนวัดประชานิมิตโสภิตธรรมพานเปิดสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 แผนกสามัญศึกษาควบคู่กับแผนกธรรมและบาลีมีสามเณรนักเรียน 68 รูปมี 3 เผ่าคือชนเผ่าลาวเขมรและกุยและมีนักศึกษาทุนในพระราชานุเคราะห์เป็นครูบรรพชิตกำลังศึกษาระดับปริญญาโทมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนห้องพยาบาลและห้องสมุดใช้การแยกหมวดหนังสือด้วยระบบทศนิยมดิวอี้ติดแถบสีเพื่อแยกประเภทหนังสือ โอกาสนี้ทอดพระเนตรการสอนวิชาคณิตศาสตร์แผนกธรรมและแผนกบาลีในปีการศึกษา 2564 ผลทดสอบบีเน็ตโดดเด่นโดยชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 พบว่าวิชาวินัยมีคะแนนสูงกว่าระดับสังกัดและระดับประเทศวิชาภาษาบาลีธรรมและพุทธประวัติมีคะแนนต่ำกว่าทั้งระดับสังกัดและระดับประเทศส่วนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ทุกรายวิชามีคะแนนสูงกว่าทั้งระดับสังกัดและระดับประเทศปีการศึกษา 2562 ถึง 2564 สถิติผู้สอบนักธรรมและสถิติผู้สอบบาลีสนามหลวงมีจำนวนเพิ่มขึ้น จากนั้นทรงวางพวงมาลัยถวายสักการะหลวงพ่อมหาสำเร็จและทอดพระเนตรการดำเนินงานเสริมสร้างศักยภาพในการอนุรักษ์และสืบทอดวัฒนธรรมและภูมิปัญญาของท้องถิ่นและของชาติไทยรวมถึงด้านอาชีพได้แก่การเทศนาภาษากุยเรื่องกตัญญูกตเวทีการตัดเย็บผ้าบริขารสำหรับพระภิกษุสามเณรการทำไม้กวาดทางมะพร้าวการทำสเปรย์และเจลแอลกอฮอล์สมุนไพรตะไคร้เครื่องช่วยลดปริมาณฝุ่นละออง PM 2.5 และอุณหภูมิในอากาศพบว่าสามเณรนักเรียนสามารถต่ออุปกรณ์และเขียนโปรแกรมชุดคำสั่งให้อุปกรณ์ทำงานตามระบบได้จริงช่วยลดปัญหาฝุ่นละอองและลดอุณหภูมิภายในโรงเรียนสามารถเผยแพร่ความรู้แก่สถานศึกษาและชุมชนอื่นๆ
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาทรงเป็นประธานการประชุมติดตามการดำเนินงานของ3มูลนิธิในพระบรมราชูปถัมภ์3มูลนิธิ เวลา 15:18 น.วันนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเสด็จไปยังห้องประชุมอาคาร 606 สำนักพระราชวังสนามเสือป่าทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิในพระบรมราชูปถัมภ์3มูลนิธิประกอบด้วยมูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์มูลนิธิพัชรสุธาคชานุรักษ์ในพระบรมราชูปถัมภ์และมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งมีระเบียบวาระสำคัญประกอบด้วยผลการดำเนินงานของทั้ง3มูลนิธิการพิจารณาแผนการดำเนินงานระหว่างเดือนสิงหาคม 2565 ถึงเดือนธันวาคม 2566 ตลอดจนการเผยแพร่ผลงานของมูลนิธิให้เป็นที่ประจักษ์โอกาสนี้มีพระดำรัสเกี่ยวกับการจดทะเบียนจัดตั้งมูลนิธิทั้ง3มูลนิธิอย่างเป็นทางการ
วันนี้นับว่าเป็นวาระที่ดีมากที่พวกเราได้มาร่วมประชุมใหญ่ในวาระที่ทั้ง3มูลนิธิได้มีการจดทะเบียนตั้งเป็นมูลนิธิอย่างเป็นทางการเพื่อความมั่นคง ยั่งยืนและโปร่งใสในการทำหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนและสนับสนุนส่วนราชการต่างๆให้ทำหน้าที่อย่างสะดวกพร้อมและสมบูรณ์แบบ ในนามของมูลนิธิภูบดินทร์นั้นข้าพเจ้ามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่การทำงานได้ดำเนินลุล่วงไปได้อย่าง ดีเยี่ยมโดยเฉพาะในการสร้างเรื่องของความมั่นคงทางด้านความเท่าเทียมทางด้านการศึกษาชีวิตความเป็นอยู่และการแพทย์ ให้สอดคล้องไปกับการอนุรักษ์ธรรมชาติโดยชอบด้วยกฎหมาย และงานในมูลนิธิพัชรสุธาคชานุรักษ์นั้นก็ถือว่าดำเนินไปได้ด้วยดีในการสนับสนุนในการอนุรักษ์ป่า อนุรักษ์ช้างและโดยที่เราไม่ละทิ้งความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ ที่มี การถูกรบกวนจากช้างป่าตลอดจนมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขซึ่งได้มีพระบรมราโชบายที่เล็งเห็นเรื่องปัญหาสุขภาพกายสุขภาพใจตลอดสุขอนามัยของผู้ต้องขังซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของประชาชนในสังคมอย่างถูกต้องและเป็นธรรมตามมาตรฐานสหประชาชาติมาตรฐานนานาชาติและชอบด้วยกฎหมายทั้งนี้จะเป็นไปไม่ได้เลยถ้าขาดความรู้ขาดความเข้าใจและขาดความร่วมมือความสามัคคีจากทุกๆฝ่าย
โดยทั้ง3มูลนิธิตั้งขึ้นตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในเรื่องการพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนโดยมีประกาศใน ราชกิจจานุเบกษาเรื่องการจัดตั้ง3มูลนิธิเมื่อวันที่ 3 กันยายน 2564 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเป็นองค์ประธานที่ปรึกษาและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาทรงเป็นองค์ประธานกรรมการมูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นการพัฒนาต่อยอดจากโครงการพัฒนาชุมชนในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและอุทยานแห่งชาติหมู่บ้านสารวะและหมู่บ้านไล่โว่จังหวัดกาญจนบุรีเพื่อสืบสานพระราชปณิธานการบำบัดทุกข์บำรุงสุขของราษฎรโดยเฉพาะผู้ที่อาศัยอยู่ในเขตชายแดนที่ความเจริญยังเข้าไปไม่ถึงประชาชนมีความยากลำบากในการดำรงชีวิตโดยพื้นที่บริเวณเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและอุทยานแห่งชาติหมู่บ้านสารวะและหมู่บ้านไล่โว่เป็นชุมชนอยู่ติดชายแดนถือว่ามีความสำคัญต่อความมั่นคงของประเทศ และเป็นพื้นที่แหล่งมรดกโลกของประเทศไทยที่ควรได้รับการพัฒนาและอนุรักษ์อย่างยั่งยืนเพื่อให้คนอยู่กับป่าอย่างสมดุลและรักษาต้นน้ำเพื่อการอนุรักษ์และทรัพยากรธรรมชาติโดยแผนการดำเนินงานหลังจากนี้จะเน้นการพัฒนาในหลายด้านเช่นด้านเศรษฐกิจเน้นเพิ่มรายได้และลดหนี้สินด้านการส่งเสริมเพื่ออนุรักษ์ผ้าทอกะเหรี่ยงเน้นพัฒนาและยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์และด้านการพัฒนาเด็กและเยาวชนจะคัดเลือกและฝึกอบรมผู้นำเยาวชนเพื่อเป็นวิศวกรสังคมในการพัฒนาท้องถิ่น มูลนิธิพัชรสุธาคชานุรักษ์ในพระบรมราชูปถัมภ์เกิดขึ้นจากน้ำพระราชฤทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเมื่อทรงรับทราบถึงปัญหาความขัดแย้งระหว่างคนกับช้างป่าในพื้นที่ 5 จังหวัดภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและสระแก้วทรงห่วงใยประชาชนที่ประสบปัญหาช้างป่าออกมาสร้างความเดือดร้อนให้กับชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำเนินโครงการแก้ไขปัญหาและทรงรับไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ดำเนินงานตามแผนแม่บทสร้างความสมดุลระหว่างคนและช้างป่าแบ่งพื้นที่การดำเนินงานเป็น3พื้นที่ได้แก่พื้นที่ป่าอนุรักษ์พัฒนาแหล่งอาหารช้างป่า
การดำเนินงานมีแนวทางการพัฒนา 3 พื้นที่ได้แก่
ด้วยการทำโป่งและปลูกพืชอาหารช้างป่าจัดทำแหล่งน้ำและปรับปรุงแหล่งน้ำเดิม
พื้นที่ป่าอนุรักษ์สำหรับเป็นที่อาศัยของช้างป่า
พื้นที่แนวกันชนหรือจุดพักช้างเพื่อตรึงช้างให้ห่างจากชุมชน
จัดหาแหล่งน้ำสำหรับช้างป่า เพื่อแก้ไขปัญหาช้างป่าออกหากินนอกพื้นที่ป่าอนุรักษ์โดยมีเป้าหมายปรับปรุง
และกำหนดเส้นทางการพาช้างกลับคืนสู่ป่า ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาใน
และสร้างแหล่งน้ำสำหรับช้างป่าให้
ด้วยการปลูกพืชสมุนไพรเพื่อเป็นแนวกันช้างตามธรรมชาติ
แก่ประชาชนในหมู่บ้านเพื่อลดการเผชิญหน้ากับช้างป่า
รวมทั้งจัดทำระบบติดตามและเฝ้าระวังช้างป่าและพื้นที่ชุมชน
ส่งเสริมให้เกิด 164 โดยทำงานร่วมกับชุมชน
ปัจจุบันมีหมู่บ้านคชานุรักษ์
หน่วยงาน
8 หมู่บ้านและหมู่บ้านเครือข่ายขยายผล 43 หมู่บ้านโดยชาวบ้านมีความเข้าใจในพฤติกรรมของช้างมากขึ้นมูลนิธิยังเข้าไปส่งเสริมอาชีพแนะนำให้ปรับเปลี่ยนการเพาะปลูกโดยปลูกพืชที่ช้างไม่ชอบเช่นพืชสมุนไพรรวมถึงพัฒนากลุ่มอาชีพโดยได้ขยายผลการเรียนรู้เกี่ยวกับช้างสำหรับเยาวชนไปสู่โรงเรียนในพื้นที่และมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์เกิดขึ้นจากพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงเห็นว่าสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดีนั้นเป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อคุณภาพชีวิตของประชาชนไม่เว้นแม้แต่ผู้ต้องขัง
ทานโครงการ
ซึ่งก็คือประชาชนเช่นเดียวกัน
ราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์เพื่อแก้ปัญหาด้านสุขภาพอนามัยของผู้ต้องขังอันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่มนุษยชนพึงได้รับพระราชทานโดยได้พระราชทานเครื่องมือแพทย์ด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จำนวน
ทรงเห็นว่าการเข้าถึงบริการทางการแพทย์ การได้รับความรู้ในการดูแลสุขภาพของผู้ต้องขัง เป็นสิทธิของผู้ต้องขังที่ควรได้รับเท่าเทียมกับบุคคลภายนอกตามหลักมนุษยธรรมจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
756ชิ้นวงเงิน 190 ล้านบาทเศษให้กับเรือนจำทัณฑสถาน
ให้ริเริ่มโครงการราชทัณฑ์ปันสุข
25 แห่งรวมทั้งพระราชทานรถเอ็กซเรย์เคลื่อนที่ให้กับโรงพยาบาลประจำเขตอีก
ทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ขึ้นเพื่อเติมเต็มสิทธิของผู้ต้องขัง
12 แห่งค่าพระราชทานปันสุขการบูรณาการในการทำงานระหว่างเรือนจำและโรงพยาบาล
ให้ได้รับการบริการทางสุขภาพ เฉกเช่นประชาชนทั่วไป พร้อมทั้งส่งเสริมการมีสุขภาพกายสุขภาพใจ
และการพระราชทานปันสุข ทำให้เกิดผลดีและเปลี่ยนแปลงในมิติสุขภาพในด้านต่างๆ
ทัศนคติที่ดีและพัฒนาการเรียนรู้ของผู้ต้องขังเพื่อเป็นการคืนคนดีสู่สังคม
ของเจ้าหน้าที่และผู้ต้องขังในทุกเรือนจำและ
องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระราชวชิระเวทีวัดเจ้ามูลเขตบางกอกใหญ่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสุภชัยผู้งามองคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระราชวชิระเวทีซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระราชาคณะพระมหาบรรจบขันติโกปริญญาธรรม8ประโยคเป็นพระราชวชิระเวทีตรีปิฎกวิภูสิทธิ์มหาคณิสสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นราชสถิตณวัดเจ้ามูลกรุงเทพมหานครมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้4รูป พระราชวชิระเวทีเกิดเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม 2499 ที่จังหวัดสงขลาโดยอุปสมบทที่วัดควนพระจังหวัดสงขลาเมื่อปี 2520 และตั้งใจศึกษาพระปริยัติธรรมจนสอบได้นักธรรมชั้นตรีโทเอกและปริญญาธรรม 8 ประโยคนอกจากนี้ยังสำเร็จการศึกษาปริญญาศาสนศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยเคยวิปัสสนากรรมฐานกับสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกพระองค์ที่ 19 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ด้วยมีจริยวัตรงดงามเรียบง่ายและมุ่งมั่นเผยแผ่พระธรรมจึงเป็นที่เคารพเลื่อมใสของพุทธศาสนิกชน
พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์การผลิตและพัฒนาครูและยุทธศาสตร์การยกระดับคุณภาพการศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาซึ่งมีภารกิจสำคัญในการผลิตและพัฒนาครูสู่สมรรถนะสูงเก่งศาสตร์เก่งสอนและมีจิตวิญญาณแห่งความเป็นครูมืออาชีพโดยมีโครงการและกิจกรรมอาทิโครงการพัฒนาระบบการผลิตและพัฒนาครูคุณภาพโดยการร่วมจัดการเรียนรู้ในสถานศึกษาโครงการพัฒนากำลังคนให้มีทักษะความเชี่ยวชาญด้านดิจิทัลและการปรับปรุงหลักสูตรฐานสมรรถนะให้มุ่งเป้าอาชีพหลักครูและอาชีพรองซึ่งเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานนอกจากนี้ได้ทำการวิเคราะห์ศักยภาพและสภาพแวดล้อมตลอดจนคาดการณ์อนาคตเชิงยุทธศาสตร์เพื่อยกระดับคุณภาพหลักสูตรมุ่งสู่การเรียนการสอนในลักษณะร่วมผลิตระหว่างสถาบันอุดมศึกษาและสถานประกอบการเพื่อให้บัณฑิตพร้อมสู่โลกแห่งการทำงานจริงได้ทันทีมีสมรรถนะตรงกับความต้องการของตลาดงานพร้อมกันนี้ได้ติดตามผลการดำเนินงานโครงการพัฒนา soft skill ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมซึ่งเป็นกิจกรรมพิเศษของกลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศที่ใช้โจทย์ปัญหาเชิงพื้นที่เพื่อให้นักศึกษาต่างคณะต่างสาขาร่วมแก้ปัญหา โดยมีคณาจารย์เป็นผู้อำนวยการเรียนรู้ ซึ่งจะช่วยให้นักศึกษาทุกคนมี soft skill ที่ผู้ประกอบการและสังคมต้องการ พร้อมเปิดโอกาสให้ผู้นำนักศึกษาได้ร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ก่อนเยี่ยมชมการจัดการเรียนการสอนของคณะครุศาสตร์
พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเป็นประธานปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติและปลูกป่าอย่างมีส่วนร่วมณบ้านจอคีศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอจังหวัดตาก พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติและปลูกป่าอย่างมีส่วนร่วมณบ้านจอคีศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตออำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากซึ่งมูลนิธิโครงการหลวงร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2565 รวมทั้งต่อยอดข้อตกลงความร่วมมือโครงการปลูกป่าอย่างมีส่วนร่วมระหว่างมูลนิธิและกฟผ.ที่ได้ลงนามเมื่อวันที่ 13 มกราคม 2565 เพื่อส่งเสริมและฟื้นฟูความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศเพิ่มศักยภาพการกักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์โดยการมีส่วนร่วมในการปลูกและบริหารจัดการป่าอย่างยั่งยืนของชุมชนภายใต้กรอบระยะเวลาความร่วมมือพุทธศักราช 2565 ถึง 2575 นอกจากนี้ยังได้มอบประกาศนียบัตรและต้นไม้แก่ผู้แทนเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ 11 คนเพื่อนำไปปลูกในพื้นที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอรวม 149 ไร่ จากนั้นเดินทางไปยังจุดเรียนรู้การผลิตพืชแบบโครงการหลวงบ้านแม่ละคีศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอซึ่งเป็นแปลงทดสอบสาธิตการปลูกพืชผักพืชไร่และไม้ผลเพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้และเทคโนโลยีแก่เกษตรกรโดยเกษตรกร 16 รายที่เข้าร่วมโครงการปลูกป่าแลกโรงเรือนของศูนย์ได้นำพันไม้ไปปลูกสร้างป่าในพื้นที่ 5 ไร่เพื่อแลกโรงเรือนผลิตพืช 1 โรงเรือนโดยเกษตรกรที่ร่วมโครงการหากมีโรงเรือน 4 โรงเรือนจะมีรายได้ 4,000 ถึง 6,000 บาทต่อสัปดาห์
องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์และโรงเรียนที่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ให้การสนับสนุนที่จังหวัดอุบลราชธานี พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 32 อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีเปิดสอนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียน 585 คน มีหอนอน 17 หอ ผลการทดสอบโอเน็ตชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีคะแนนเฉลี่ยรายวิชาคณิตศาสตร์สูงกว่าระดับสังกัดชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีคะแนนเฉลี่ยรายวิชาภาษาอังกฤษสูงกว่าระดับสังกัดและชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีคะแนนเฉลี่ยรายวิชาภาษาไทยและสังคมศึกษาสูงกว่าระดับสังกัด นอกจากนี้ยังร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคนครอุบลราชธานีสอนแบบทวิภาคศึกษาใน2สาขาได้แก่คอมพิวเตอร์ธุรกิจและช่างไฟฟ้า และส่งเสริมสายอาชีพตามความถนัดได้รับความร่วมมือจากภาครัฐและเอกชนเข้าไปพัฒนาทักษะอาชีพต่างๆโดยได้รับรางวัลเหรียญทองระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนจากสำนักงานบริหารงานการศึกษาพิเศษจากนั้นไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนเสาวนิตบ้านวังแซอำเภอโพไซซึ่งจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นปฐมวัยถึงประถมศึกษาปีที่ 6 เน้นการเรียนการสอนแบบ Active Learning ใช้กิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลายตามวัยของผู้เรียนปัจจุบันมีนักเรียน 95 คนผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับปฐมวัยระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 5 ได้เลื่อนชั้นทุกคนส่วนประถมศึกษาปีที่ 6 จบการศึกษาได้เรียนต่อทุกคนมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ให้การสนับสนุนโรงเรียนเสาวนิตมาตั้งแต่ปี 2551 เช่นจัดสรรเงินพระราชทานปรับปรุงอาคารเรียนที่ชำรุดเป็นหอประชุมและมอบรถยนต์6ล้อพระราชทานรับส่งนักเรียนเพื่อลดภาระในการรับส่งบุตรหลาน ต่อจากนั้นไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนเบ็ตตี้ดูเมน 2 ช่องเม็กอำเภอสิรินธรปัจจุบันมีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 จำนวน 658 คนจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning นำเทคโนโลยีมาช่วยจัดการเรียนรู้ผสมผสานการเรียนแบบออนไซต์และออนไลน์หรือรูปแบบอื่นตามความเหมาะสมผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนปีการศึกษา 2564 อยู่ในระดับดีทั้งยังให้โอกาสนักเรียนที่ไร้สัญชาติเข้าศึกษาและสนับสนุนให้ได้รับสัญชาติตามทะเบียนราษฎรและบัตรประจำตัวประชาชน 2 คน นอกจากนี้ยังเป็นโรงเรียนในการเตรียมความพร้อมและประเมินเด็กมีความบกพร่องก่อนเข้าเรียนร่วมกับนักเรียนภาคปกติให้แก่โครงงานศูนย์การศึกษาพิเศษเขต 10 จังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเป็นศูนย์การเรียนสำหรับเด็กในโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรผ่านระบบออนไลน์ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2565 ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 23-29 กรกฎาคม 2565